สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานะครับและช่วงนี้เนี่ยผมต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้อัปโหลดคลิปนะครับสักเท่าไหร่นะครับเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ติดภารกิจแล้วก็ทำภารกิจบางอย่างอยู่นะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับเข้ามาทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับที่ทางด้านซ้ายมือครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับซึ่งเป็นหน้าของ Challenger Pass นะครับให้เราเลือกไปที่คำว่าภารกิจนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับซึ่งเป็นหน้าก่อนที่เราจะเข้าตัวกิจกรรมนะครับให้เราเลือกไปที่คำว่าที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับคำว่าพิเศษครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำกันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าท้าชนหมู่ดาวนะครับท้าชนหมู่ดาวจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมตัวนี้นะครับได้ทำการเปิดมาได้ประมาณสัก 3-4 วันแล้วแหละผมเพิ่งมีโอกาสนะครับได้มาลงคลิปนะครับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับในส่วนของระยะเวลาในการทำกิจกรรมตัวนี้นะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 29 นะครับพฤศจิกายน 2567 นะครับถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 นั่นเองนะครับอันนี้คือระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับโดยที่ภารกิจหลักๆของเรานะครับจำเป็นจะต้องสะสมนะครับในส่วนของเหรียญตรงนี้ครับ <coughs> อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับที่ใช้ในการแลกรับรางวัลนะครับก็ให้เราทำการสะสมเหรียญนี้นะครับเพื่อนำไปแลกของรางวัลที่เราต้องการได้เลยนะครับโดยการทำภารกิจนะครับทั้งภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจรายวันนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของภารกิจนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของภารกิจหลักกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภารกิจหลักให้เพื่อนๆนะครับเลือกมาที่หัวข้อนะครับท้าชนหมู่ดาวนะครับภารกิจหลักนะครับนะครับสำหรับภารกิจหลักนะครับก็จะให้เหรียญเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเคยเล่นมาจากประสบการณ์เนอะก็จะเป็นการในส่วนของการล็อกอินแล้วก็การทำภารกิจทั่วไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละภารกิจเลยนะครับผมจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ สำหรับในส่วนของภารกิจหลักนะครับ ภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับ เราจะได้รับเหรียญ Call of Duty เนี่ย 15 เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมาครับทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก 15 เหรียญนะครับทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 14 ธันวาคม 2567 นะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก 15 เหรียญนะครับ ต่อมาครับทำการล็อกอินนะครับในวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก 15 เหรียญนะครับ ภารกิจนะครับก็คือภารกิจต่อมานะครับเขาบอกว่านะครับให้เราทำการเล่น 3 แมตช์กับเพื่อนนะครับ เล่นในโหมดใดก็ได้นะครับ ถ้าเราทำสำเร็จหรือว่าเล่นกับเพื่อนนะครับครบ 3 แมตช์นะครับ เราจะได้รับในส่วนของเหรียญเนี่ยเพิ่มอีก 10 เหรียญนั่นเองนะครับ ต่อมาครับทำการใช้ทักษะ Skill Predator 10 ครั้ง ในด่านของ Multiplayer ในโหมดของ Multiplayer เล่นด่านอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ ใช้ทักษะ Skill Predator ได้ครบ 10 ครั้ง เราจะได้รับเหรียญ Call of Duty เนี่ยเพิ่มอีก 10 เหรียญนั่นเอง ต่อมานะครับทำการใช้ระเบิดสังหารนะครับ
นะ
20 ครั้งนะครับ แค่เราทำการใช้ระเบิดนะครับให้ครบ 20 ครั้งนะครับเล่นในใช้ระเบิด
ครับ
20 ครั้งเนี่ยเล่นเฉพาะนะครับในด่านของ Multiplayer เท่านั้นนะครับ เล่นในโหมดอะไรก็ได้นะครับ เล่นในด่านอะไรก็ได้
เราใช้ถ้า
นะครับครบ 20 ครั้งเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญเนี่ยเพิ่มอีก 10 เหรียญนะครับ ต่อมาครับทำการอัปเกรดทักษะอาชีพนะครับใน Battle Royale นะครับใน Battle Royale เนี่ยเขาจะมีจุดนะครับ ให้เราทำการอัปเกรดทักษะอาชีพนะครับให้ได้ครบ 3 ครั้งนะครับ ซึ่งการลงเล่น Battle Royale แต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดนะครับทักษะอาชีพของเราเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวและจะสามารถใช้ได้ตลอดทั้งเกมเลย นั่นหมายความว่าในภารกิจนี้นะครับที่เขาบอกว่าให้เราทำการอัปเกรดนะครับทักษะอาชีพเนี่ยให้ครบ 3 ครั้ง นั่นหมายความว่าเราจำเป็นนะครับจะต้องลงเล่น Battle Royale เนี่ยถึง 3 รอบด้วยกันนะครับ เราถึงจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จนะครับ ภารกิจต่อมาครับเขาบอกว่านะครับให้เราทำการเดินทางให้ครบ 2,000 เมตรใน Battle Royale คำว่าการเดินทางในที่นี้นะครับหมายถึงนะครับให้เราเนี่ยใช้พาหนะภายในเกมนะครับที่อยู่ในด่านของ Battle Royale ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับรถต่างๆครับที่อยู่ในด่านของ Battle Royale เนี่ยที่เราสามารถขับได้ หรือถ้าใครไม่อยากใช้พาหนะนะครับ ก็ทำการวิ่งนะครับให้ครบ 2,000 เมตรนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มอีก 10 เหรียญนั่นเอง และสุดท้ายครับทำการนะครับ สังหารศัตรูให้ครบ 100 ครั้งนะครับทำการสังหารศัตรูให้ครบ 100 ครั้ง ในที่นี้นะครับหมายความว่าเราจะเล่นในส่วนของ Battle Royale ก็ได้หรือว่า Multiplayer ก็ได้คำว่าทำการสังหารศัตรูให้ครบ 100 ครั้งเนี่ยเราจะเล่นกี่ตาก็ได้ครับจะเล่นเป็น 10 ตา 20 ตา เพื่อเป็นการสะสมจำนวนคิวจนกว่าจะครบ 100 ครั้งนั่นเอง นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของ เหรียญเนี่ยเพิ่มอีก 10 เหรียญนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับสำหรับท้าชนหมู่ดาวภารกิจหลักนะครับก็จะเป็นในส่วนของภารกิจหลักนะครับต้องบอกว่าภารกิจหลักเนี่ยเขาจะแจกจำนวนเหรียญ Call of Duty เนี่ยมากและก็เยอะเป็นพิเศษนะครับต่อไปเลยนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของภารกิจรายวันนั่นเองนะครับให้เรานะครับหาหัวข้อที่ชื่อว่าท้าชนหมู่ดาวนะครับภารกิจรายวันนะครับท้าชนหมู่ดาวภารกิจรายวันนะครับโดยที่ภารกิจรายวันเนี่ยเขาจะมีด้วยกันนะครับทั้งหมด3ภารกิจนะครับซึ่งภารกิจแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะถูกรีเซ็ตนะครับในทุกๆวันนะครับ 7 โมงเช้านะครับเฉพาะภารกิจรายวันเนาะเฉพาะภารกิจรายวันนะครับเขาจะมี3ภารกิจนะครับซึ่งภารกิจก็จะมีดังนี้ครับ ภารกิจแรกนะครับของภารกิจรายวันนะครับก็คือให้เราทำการล็อกอินนะครับทุกวันนะครับเราจะได้รับเหรียญเนี่ย เพิ่ม1เหรียญนะครับแล้วก็ทำการเล่นในโหมดใดก็ได้คำว่าในโหมดใดก็ได้ในที่นี้จะเป็นโหมดวางระเบิดนะครับโหมด Frontline โหมด Kill Confirm ก็ได้นะครับเป็นโหมดอะไรก็ได้ครับขอแค่เราเล่นให้ครบ1ครั้งหรือว่า1แมตช์นะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก2เหรียญแล้วก็ชนะ1แมตช์นะครับเล่นในโหมดใดก็ได้สำหรับภารกิจสุดท้ายของภารกิจรายวันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องชนะนะครับชนะ นะครับ1แมตช์แต่ว่าเราจะเล่นในโหมดใดก็ได้จะเป็นในโหมดของวางระเบิดก็ได้ นะครับ วางระเบิดก็ได้ Kill Confirm ก็ได้หรือว่าจะเล่นเป็นตัวตัวก็ได้นะครับแต่เราต้องชนะนั่นเองนะครับถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้รับเพิ่มอีก2เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันทั้งหมดนะครับก็ภารกิจรายวันอย่างที่บอกไปครับเขาจะถูกรีเซ็ตนะครับในทุกๆวันถ้าใครทำสำเร็จแล้วนะครับให้รีบเข้ามารับไปก่อนเนาะเพื่อเป็นการสะสมเหรียญนั่นเองนะครับ ต่อมาครับถ้าใครแน่ใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเก็บเหรียญได้ครบแล้วนะครับสามารถเก็บเหรียญได้ครบแล้วสามารถที่จะ รวบรวมเหรียญได้ครบแล้วนะครับให้เรามาที่หัวข้อนี้เลยครับ ท้าชนหมู่ดาวนะครับท้าชนหมู่ดาวแลกรับรางวัลนะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจทั้งภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจหลักเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับจำนวนเหรียญจะเข้ามาถูกสะสมอยู่หน้านี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ดูว่าตัวเองเนี่ยต้องการของรางวัลชิ้นไหนนะครับต้องการของรางวัลชิ้นไหนต้องการ skin อะไรต้องการปืนอะไรนะครับ เพื่อนๆต้องการปืนอะไรก็ดูจำนวนเหรียญครับว่าของรางวัลแต่ละชิ้นใช้จำนวนเหรียญเท่าไหร่นะครับในการแลกรับสังเกตง่ายๆครับเพื่อนๆถ้าของรางวัลชิ้นไหนนะครับสามารถแลกรับหรือว่ามีเหรียญจำนวนพอแล้วนะครับคำว่าแลกรับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อให้เราทำการกดแลกรับนั่นเอง นะครับ สำหรับของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็จะมีด้วยกัน3ชิ้นนะครับแต่ที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นปืน นะครับเป็นปืนตัวนี้ นะครับเป็นปืนตัวนี้นะครับเป็นระดับ epic เนาะ แล้วก็นี่ครับ เป็นปืนลูกซองนะครับเป็นปืนลูกซอง Striker Pain of Attack Pain of Attack นะครับ แล้วก็จะเป็น skin รถนะครับจะเป็น skin รถ ORV นะครับแบบนี้ นะครับให้เราได้ทำการแลกรับกันนั่นเองเราก็จะสำเร็จในส่วนของภารกิจนี้แล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครมี skin นี้แล้วหรือว่าได้ skin นี้แล้วนะครับ พอเราแลกรับเนี่ย ถ้าเรามี skin อยู่แล้วนะมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญฟรีให้เรานั่นเองนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปในส่วนของท้าชนหมู่ดาวทั้งหมดเลย นะครับก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมกันนะครับตอนนี้นะครับผมก็ใกล้จะถึง600 Subscribe แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย